Renminbi ใช้ย่อว่า RMB เป็นชื่อทางการของสกุลเงินประจำชาติของจีน และหมายถึงเงินตราของประชาชนในภาษาจีนกลาง และมีรหัสทางการของสกุลเงินคือ CNY โดยบางครั้งมีการเรียกสกุลเงินว่า Red Back หยวนทวีความสำคัญเพิ่มขึ้น โดยประเทศต่างๆ นำเงินหยวนไปเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศ เพื่อความมั่นคงและกระจายความเสี่ยงด้านการบริหารเงินสำรองระหว่างประเทศ ในเดือนพฤศจิกายน ปี 2015 กองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF ได้เพิ่มสกุลเงิน RMB เข้ามาในตะกร้าเงิน Special Drawing Rights SDR เป็นสินทรัพย์ในสกุลเงินสมมุติที่สร้างขึ้นโดย IMF และจัดสรรไปให้ประเทศสมาชิกถือครอง เพื่อใช้เสริมเงินสำรองระหว่างประเทศ ตะกร้าเงินประกอบไปด้วยสกุลเงิน USD ยูโร CNY Japanese Yen และ British Pound Sterling สาธารณจีนเปิดให้ค่าเงินหยวนมีความยืดหยุ่นมากขึ้น มีการเปิดเสรีอย่างค่อยเป็นค่อยไป สนับสนุนให้เงินหยวนสู่สากล และมีฮ่องกงเป็นศูนย์กลางเงินหยวนนอกประเทศ ในระยะแรกอนุญาตให้ธนาคารในฮ่องกงเปิดบัญชีฝากสกุลเงินหยวนได้ ในปี 2010 สถาบันการเงินในฮ่องกงสามารถให้บริการเงินฝากสกุลเงินหยวนแก่บริษัททั่วไปที่ไม่มีเทรดเซ็ตเทิลเมนต์ได้ และเปิดให้ซื้อขายเงินหยวนในฮ่องกงโดยไม่จำกัดวงเงิน Renminbi มีราคาที่แตกต่างในตลาดออนชอร์และออฟชอร์ ดังนั้นเพื่อแยกความแตกต่าง ตลาดจึงใช้รหัสแยกต่างหาก ซึ่งก็คือ CNH สำหรับเงินหยวนออฟชอร์หรือหยวนนอกประเทศจีน อย่างไรก็ตาม CNH ไม่ใช่รหัสสกุลเงินที่เป็นทางการ แต่จะใช้รหัส CNY เป็นรหัสทางการในระบบการชำระบัญชีกองทุนระหว่างประเทศ ราคาของ CNH ไม่ถูกควบคุมและเปลี่ยนไปตามตลาด ขณะที่ราคาหยวนออนชอร์หรือ CNY ราคาลอยตัวในกรอบจากราคาที่ประกาศโดย PBOC การชำระบัญชีออฟชอร์หรือหยวน CNH สามารถทำได้ในวันทำการของฮ่องกง อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติ วันหยุดของจีนเป็นวันที่ไม่ใช่วันทำการสำหรับธุรกรรมสำหรับตลาดออฟชอร์ สภาพคล่องในตลาดของ CNH ตลาดสปอตมีสภาพคล่อง 10-12 พันล้านเหรียญสหรัฐต่อวัน และตลาด สวอปวิททินวันเยียร์ อยู่ที่ 12-14 พันล้านเหรียญสหรัฐต่อวัน อย่างไรก็ตาม การควบคุมหรือกฎของ CNY หรือความแตกต่างของ CNY และ CNH อาจจะฟังดูสับสนและมีรายละเอียดมาก แต่ไม่ต้องกังวล กรุณาติดต่อ Krungsri Global Markets สำหรับแนวโน้มและมุมมองของค่าเงินหยวน เนื่องจากการเติบโตที่แตกต่างกันและแนวโน้มนโยบายของเศรษฐกิจจีน การเร่งเติบโตของ GDP ในครึ่งปีหลัง และนโยบายผ่อนคลายของจีน เทียบกับความเข้มงวดและการชะลอตัวของการเติบโตในประเทศเศรษฐกิจหลัก เราคาดการณ์ว่าเงินหยวนจะแข็งค่าปานกลางเมื่อเทียบกับ US ดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่เหลือของปีนี้ โดยที่ USD CNY อยู่ที่ระดับ 6.65 ภายในสิ้นไตรมาสที่ 3 และ 6.60 ภายในสิ้นไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ จากระดับปัจจุบันที่ 6.91 แม้ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับโควิด-19 ยังคงอยู่ แต่เรามองเห็นความเป็นไปได้สูงขึ้นที่รัฐบาลจะผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด-19 เพิ่มเติมและกระตุ้นความเชื่อมั่น การลดอัตราภาษีของสหรัฐที่บังคับใช้กับสินค้าจีนก่อนหน้านี้ อาจช่วยสนับสนุนเงินหยวนได้บ้าง ในขณะที่ความตึงเครียดทางการเมืองควรได้รับการระมัดระวัง มองไปข้างหน้า ปัจจัยสำคัญรวมถึงความไม่แน่นอนของนโยบายซีโร่โควิด-19 ตลาดแรงงานที่ท้าทาย ความแห้งแล้ง และผลกระทบด้านลบของความมั่งคั่งอันมาจากราคาสินทรัพย์ที่ลดลง บ่งบอกว่าการฟื้นตัวของกิจกรรมทางเศรษฐกิจจะค่อยเป็นค่อยไป เราคาดว่าจะมีการกระตุ้นนโยบายเพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโดยรวมที่แข็งแกร่งขึ้น และภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มีเสถียรภาพ สำหรับส่วนที่เหลือของปี 2022 คาดว่าการเติบโตของ GDP ของจีนจะดีขึ้นเล็กน้อยในไตรมาสที่ 3 และ 4 และการเติบโตทั้งปีจะอยู่ที่ 3.5% สำหรับปี 2022 ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในภาคอสังหาริมทรัพย์คุกคามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ PBOC ปรับลดอัตราดอกเบี้ย และเราคาดว่านโยบายจะสนับสนุนมากขึ้นเพื่อฟื้นฟูการเติบโต ไทยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับจีนผ่านการค้า การท่องเที่ยว และการลงทุน มูลค่าการส่งออกทั้งหมดไปยังจีนคิดเป็น 13.7% ในขณะที่นำเข้า 9% ดิจิทัลหยวน ECNY เป็นดิจิทัลเคอเรนซีของจีน คือ เงินหยวนในรูปแบบดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางจีน ในปี 2020 รัฐบาลจีนทดลองเริ่มที่ 4 เมืองเศรษฐกิจใหม่ คือ เซินเจิ้น เฉิงตู ซูโจว และเชียงอัน และขยายเพิ่มอีก 6 เมืองในปีถัดมา ซึ่งคาดว่าอาจจะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในปี 2023 และ 2024 โดย ECNY ได้รับการรับรองโดยรัฐบาลจีน เป็นสกุลเงินดิจิทัลเดียวที่ถูกกฎหมายในประเทศจีน และร้านค้าไม่สามารถปฏิเสธการรับชำระเงินโดย ECNY 1 ECNY มีมูลค่าเท่ากับ 1 CNY ต่างจากคริปโตเคอเรนซีที่มีมูลค่าไม่คงที่ หรือราคาผันผวนตามทิศทางการขึ้นลงของตลาด และไม่ได้รับการค้ำประกันจากภาครัฐ การออก ECNY ทำให้รัฐไม่ต้องพิมพ์ธนบัตรออกมา ทำให้ประหยัดได้มาก ดิจิทัลหยวนสามารถใช้ควบคู่กับหยวนธนบัตรและเหรียญ หรือที่เรียกว่าเงินเฟียต ดิจิทัลหยวนสามารถใช้หลายช่องทาง อาทิ เก็บใน e-wallet ของ WeChat Alipay ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่าดิจิทัลหยวน สามารถใช้งานได้ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ โดยเทคโนโลยีสื่อสารแบบไร้สายระยะใกล้ หรือ NFC เป็นหนึ่งในระบบโปรโตคอลโมบายเปเมนต์ ประเทศจีนเปิดตัวแอปพลิเคชันดิจิทัลหยวน หรือแอปกระเป๋าเงินหยวนดิจิทัล พัฒนาโดยสถาบันวิจัยสกุลเงินดิจิทัลแห่งธนาคารกลางจีน ให้ดาวน์โหลดทั้งในระบบ Android และ iOS ในปี 2022 ธนาคารแห่งประเทศไทยศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ที่ทำเงินดิจิทัลบาทไว้สำหรับการโอนระหว่างประเทศ โดยที่แบงก์ชาติมีจุดมุ่งหมายเดียวกับรัฐบาลจีนในการให้ประชาชนใช้เงินดิจิทัล เพื่อให้ประเทศไทยเป็นสังคมไร้เงินสด และสามารถเห็นการหมุนเวียนผ่านระบบได้ ขอบคุณสำหรับการรับชม สนใจบริการธุรกรรมเงินหยวน กรุณาติดต่อธนาคารกรุงศรี